เร็วเร็วเร็ว
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ู
สวัสดี
สวัสดีคุณครูก่อน
สวัสดีครับคุณครูบรรพต
ครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะคุณครูบรรพต
ครับ
กว่าจะเข้ามาได้ตั้งแต่หนึ่งหนึ่งนาที
เหรอ
กว่าจะเข้ามาได้
สวัสดีค่ะคุณครูวันพศ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูบรรพต
ครับผมสวัสดีครับลูก
เมื่อไหร่คนอื่นจะเข้ามา
อ่ารอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งเนาะ
ผมกว่าจะเข้ามาได้รอ
ไหว
สี่นาที
เล่นได้
ตอนนี้เราก็เข้ามาถือว่าเข้ามาเยอะแล้วเนาะเข้ามาเร็วอยู่นะครับสิบสองคนถ้า
เข้ามาสิบสามคน
อ่าถ้าไม่รวมคุณครูเนาะก็สิบสองคน
สวัสดีครับคุณ
ห้องเรามีแค่ยี่สิบเก้าคนรวมถึงเป็น
ครับ อ่าใช่
สามสิบ ครูปิดกล้อง เดี๋ยวครูค้าง เมื่อกี้ครูปิดกล้องหรือครูค้างอ่ะ
อ่าค้างค้างค้าง
ทำไมครูเหมือนครูปิดกล้องเลย
มันค้างเครื่องครูอันนี้เป็นอะไรไม่รู้
ผมก็เคยค้างเหมือนกันผมผมเคยค้างอะ
อ่า
ผมเคยค้างแบบ ชอบที่ชอบชอบฟังอ่ะ ผมก็ต้องเรียนแบบมั่วๆไปเลย
เออ อ๋อ เออมันจะปนคน
และคุณมี background แบบผมไหมครับ background
ไม่มีครับคุณครูไม่ได้โหลดมา คุณครูใช้ background เว็บครูนี่แหละ
เอาเอา background เป็นอะไร background ผมอยู่ข้างๆอะไรไม่รู้นี่ผมผมคิดสอง background มีสามมีสี่มีห้า มันเหมือนกัน หมดเลย
อ่ะนี่เราก็สิบเก้าคนแล้วเนาะอ่าสิบเก้า
โยมัด แล้วก็ไปอยู่บนหัว
ครู
คนแล้ว
นาย
บรรพต
เพิ่มแป๊บหนึ่งค่ะ
ยี่สิบคนไม่ใช่หรอครับยี่สิบ
สวัสดีค่ะครูบรรพต
อ่ายี่สิบแล้วตอนนี้ยี่สิบแล้วถ้าไม่นับคุณครูเนาะยี่สิบคนแล้ว สวัสดีค่ะ
ไม่นับคนถูกกัน
เหลืออีกสิบคน
คนที่เข้ามาใหม่เนาะ
เหลืออีกสิบคนเอง
คุณครูบรรพตครับ
ครับ
เหลือ เหลือ
ละอีนะ
เหลืออีกเก้าคน
อ่าตอนนี้ยี่สิบสองคนแล้ว
ยี่สาม
คุณครูบรรพตค่ะ
ขาลูก
เหลือแปด
ต้องใช้หนังสือไหมคะ
อ่าวันนี้ไม่ใช้
ต้องทำกันบ้านนะ
ยี่สิบสอง
ค่ะ
เรานะ
ตอนนี้มายี่สิบสี่คน
เย้
สี่ที่มา
จริงด้วย
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
เหลือ
ยังไม่ใช้หนังสือเนาะอ่าหนังสือหนังสือการงานเรายังไม่ใช้หนังสือการงานยังไม่ใช้
ผมระบายเรนโงคูด้วย ผมระบายเรนโงคูด้วย
สวัสดีค่ะคุณครูบรรพต
ผมระบายเรนโงคู
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมระบายเรนโงคูคิจูโร่ด้วย
เหรอ
แต่อันนี้มันไม่ใช่ของหนู
วันมา
เอาของ
อัน
เล่น
ใครอ่ะ
นี้ของพี่ชายของหนูตัดขอบด้วย
วันก็ไม่ได้
ตัดขอบด้วยส่วนหนูไม่ตัดขอบ
วันนี้เราวันนี้เราเราเรียนกันไม่นานวันนี้เราจะเรียนกันสัก ประมาณห้านาที
หนึ่งนาที ห้าห้านาทีแล้วครับ
อ่า วันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนกันมีไม่เยอะมีไม่เยอะวันนี้เรียนแป๊บเดียวไม่มีงานอ่าวันนี้เราไม่มี่งานแล้วก็เรียนกันไม่มาก
ยี
วันนี้เรียนแป๊บเดียว
เย้
อ่าวันนี้เรียนแป๊บเดียว
ครู ครูบรรพตค่ะ
จริงเหรอ
ขา
ถ้า
จะได้
หนู
มันพด
เวลา
ถ้าเกิด
เคย
ค่ะ
ครูบรร
ผมเคยเล่นไอ้ที่มันเป็นแมวแมวของกูนั่นแหละ
อย่างเงี้ย ซูม
อย่างปั่นเลย
ซูมเดียวอะค่ะน่าจะรอดซูมเดียวน่าจะรอด
อะไรนะยานินอะไรนะลูก
ซูมเดียวน่าจะรอดอะค่ะถ้าเกิดห้านาที
ซูมเดียวน่าจะรอดหมายถึงยังไงลูกซูมเดียวน่าจะรอด
ห้านาทีค่ะ
<laughs>
ห้านาทีซูมน่าจะรอดไม่ต้อง
หมายถึงว่า
เรียนห้านาทีมันซูมยังไม่ตัดนะคะมันก็
แบบไม่ต้องต่อซูมอ่ะ ใช่ไหมยานิน
อ๋อ ใช่ไหมใช่ไหมอ๋อ
ใช่
ซูมมันน่าจะไม่หมดเวลาน่าจะออกกันก่อนนะครับ
เออโอเคโอเค
ใช่ครับ
ครูก็ว่าอยู่อะไรซูมน่าจะรอด
ห้าห้าทีไม่ แค่ไม่ถึงหนึ่งเมตรแต่แค่เดียวเลย
ซูมจะรอดจากอะไรอ่ะ
เออหมายถึงว่า ถ้าห้านาทีเราซูมเรายังไม่ตัดเนาะเราได้พูดคุยกันได้ล่ำลากันเนาะเออ
ส่วนวันเนี้ย ผมเรียนประมาณหลายชั่วโมง
หมายถึงประมาณนั้น
วันนี้ผมเรียนหลายชั่วโมงแล้ว
วันนี้เราซูมกี่วิชาแล้วลูก
เริ่มได้ยังคะ
หกวิชาครับ วัน
เริ่ม
ฮะ
นี้หกวิชาครับ
เรียนได้ยัง
วันนี้หกวิชา
คุณครู
วันนี้หกวิชาครับ
เดี๋ยวก่อนนะหกวิชา
ซูมทุกวิชาเลยเหรอลูก
ด้วยครับ
แหละ
มีวิชาเบสิกอังกฤษด้วยครับ เขาสลับกันกับวันอังคาร
เริ่มได้ยังครับ
อืม
ไม่ได้เดี๋ยวติดคอ ไม่
อ๋อตอนนี้ยี่สิบแปดคนแล้วอ่าโอเคยี่สิบเจ็ดคนแล้วยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเหลือสองคนเนาะอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนทยอยเข้ามาอ๋อ ตอนนี้ เฮ้ยไม่ใช่สิตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดแล้ว อ่ะน่าจะ
ยังไม่รู้เขียนอะไรไว้ข้างหลัง
เหลืออีก คนสองคนนี่แหละเนาะอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนๆตามเข้ามาแล้วกัน
โอ้
ครูเคยแบนไหมครับแบนแบนแบน
อะไรนะลูก
เออเคยแบนไหม ผมเคยแบนพี่ชายผมไปครั้งหนึ่ง
แบนทำไม
และก็เกมได้ครับ
แบนใคร
โอ้บา
แบนเพราะอะไร
แบนพี่ชายของผมในซูมนี่แหละ
เหรอฮะ
ใช่แล้วผมก็แก้ปัญหาไม่ได้เลยเอ้ย
สวัสดีค่ะคุณครูกาย สวัสดีค่ะคุณครูอะไรนะ
ครับ
แบนได้แต่แก้ปัญหาไม่ได้
ระหว่างรอเพื่อน
สวัสดีครับลูก
แบนได้แต่แก้ปัญหาไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูบรรพต
ครับอ่าโอเคเนาะอ่าน่าจะ เข้ามากันน่าจะครบแล้วเนาะ นะครับก็
คนได้ยินหนูไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเนาะวันนี้ วันนี้เราเรียนกันไม่เยอะวันนี้เรียนกัน น่าจะไม่เกินห้านาที
น่าจะไม่เกินห้านาทีแสดงว่าหนึ่งนาทีใช่ไหมครับ
อ้าวก็มากกว่าหนึ่งนาทีมากกว่าหนึ่งนาทีแต่น่าจะไม่เกินห้านาทีเนาะซึ่งเนื้อหาของเราในวันนี้
สองนาที
เนาะเรา
หรือไม่ก็สามนาที
เราขึ้นเราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่เนาะ นะครับ แล้วก็เนื้อหาของของวันนี้มีไม่เยอะเนาะ เนื้อหาของวันนี้มีไม่เยอะ มีน้อยๆ
มีไม่เยอะแต่มันอาจจะเยอะ
อ่ามีน้อยๆ เรียนน้อยๆนะครับไม่มีงานด้วยก็
ถ้ามันมากกว่าห้านาทีอะครับ
เพื่อจะให้พวกเราได้พักผ่อนด้วยเนาะพวกเราเรียนซูมกันมา
เริ่มได้แล้ว
ซูมกันมาเยอะแล้ว
เริ่มเรียนได้แล้ว
นะซูมกันมาเยอะแล้ววันนี้
ประมาณสามชั่วโมงครับ
เริ่มเรียนได้แล้ว
อ่า ดังนั้นก็
เรียกมาสามชั่วโมง
ของคุณครูก็จะเรียนแบบชิวๆเนาะวันนี้มีไม่เยอะ เนาะเราก็ยังอ่าเราก็ยังคงอยู่ในเรื่อง
เย้
เริ่มได้แล้วครับ
ของใน ในในวิชาการการงาน
คุณครูคะปิดไมค์ทุกคนเลยค่ะ
ในวิชาวิทยาการคำนวณอยู่เนาะ อ่าเรายังไม่เรายังไม่เรียนการงานเนาะเรายังอยู่ในวิชาของเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณอยู่นะครับ อ่าเราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ของข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับ เนาะ ก็จะแบ่งออกอยู่สามส่วนก็คือข้อมูล เทคโนโลยีแล้วก็สารสนเทศเนาะ
ไม่สนใจ
อ่า เดี๋ยวเราค่อยมารู้ความหมายของแต่ละอันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้
ข้อมูลและเทคโนโลยี
สำหรับวันนี้นะครับเราเราจะมาพูดในส่วนของข้อมูลก่อน ข้อมูลคืออะไร ข้อมูลคืออะไรข้อมูลหรือ Data นะครับ Data หรือข้อมูลมันคืออะไรเนาะ อ่า ข้อมูลนะครับเป็นสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้รอบตัวเรา เนาะ อ่าข้อมูลก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราที่เราสามารถมองเห็นได้ นะครับ สามารถมองเห็นรับรู้ได้ นะ สิ่งที่เราสนใจพวกนั้นนะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเลย อย่างเช่น ถ้าเราไปที่ร้านค้านะครับร้านค้าร้านหนึ่งเนี่ย ข้อมูลที่เราจะที่เราจะเห็นเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี อ่า
กะหล่ำปีมันฝรั่ง
อ่า ชื่อของชื่อของผักผลไม้นั้นๆนะครับเนาะ อ่าอย่างเช่นหอมหัวใหญ่มันฝรั่งแอปเปิ้ลพวกนี้นะครับกะหล่ำปีอ้าวใครมาลากเส้นแล้วโอเคนะครับ
อ้าวกดผิดอ้าวกดผิด
ชื่อของผักผลไม้เหล่านี้นะครับเราเรียกว่าข้อมูลตัวอักษรนะลูกเราเรียกว่าข้อมูลตัวอักษร
หอมหัวใหญ่มีมีเหรอ
อ่า
หอมหัวใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นหอมหัวใหญ่
มันฝรั่งแอปเปิ้ล
มันฝรั่ง แอปเปิ้ลแครอทข้าวีโพดกะหล่ำปี
กะหล่ำป ข้อมูลตัวเลขข้อมูลตัวอักษรข้าวโพดแครอท
อ่า คือเป็นข้อมูลตัวอักษร นะครับ
มันครับ ร้านขายผักผลไม้
ส่วน ส่วนข้อมูล
คุณครูคะมันฝรั่ง
โอปา
นะครับ
คุณครูคะมันฝรั่งด้วยค่ะ
อ่าไล่ไปแล้วลูกมันฝรั่งด้วยเนาะส่วนราคานะครับยี่สิบบาทกิโลกรัมละยี่สิบบาทเนี่ยส่วนยี่คำว่ายี่สิบบาทแปดบาทแปดสิบบาทยี่สิบห้าบาทเนี่ย อันเนี้ยก็คือข้อมูลตัวเลขนะครับเรียกว่าข้อมูลตัวเลขเนาะเรียกว่าข้อมูลตัวเลข
หัวใหญ่ด้วย
นะครับอ่า นะครับ นอกจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราที่เรามองเห็นได้แล้วนะครับข้อมูลยังเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เราสนใจนะอย่างเช่น วันนี้ฝนตกนะครับก็เป็นข้อมูลของสภาพอากาศเนาะ เป็นเรื่องราวที่เราพบเจอ ใน ในวันนั้นๆหรือในแต่ละที่ที่เราไปนะครับ หรือไม่ก็เป็นวันนี้อากาศไม่ร้อนและมีสุนัขสองตัวตัวหนึ่งสีดำตัวหนึ่งสีน้ำตาลนี่นะครับก็คือสิ่งที่เราสนใจ ในในแต่ละวันในแต่ละที่ที่เราไปนั่นเอง นะครับ อ่า
หนูไม่ได้บอกชิแค่ขยับค่ะ
ข้อมูลเนี่ยยังรวมถึงสิ่งสิ่งต่างๆที่เรา ที่ที่เราเป็นทั้งข้อมูลของเราเองก็คือข้อมูลตนเองนะข้อมูลที่เราพบเห็นจากสถานที่นะครับ
สิ่ง
สิ่งของ บุคคล
สิ่งของต่างๆที่
หรือสื่อต่างๆ เนาะ
เราค้นพบ
นาทีแล้ว
อ่า
ข้อมูลที่นักเรียน
ทุกคนปิดไมค์
สนใจ
เนาะ ข้อมูลของตนเองก็คือข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรานั่นเองนะครับข้อมูลจากสถานที่ก็คือที่ที่ที่เราไปนะครับที่เราจะไปไม่ว่าจะเป็นตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ต นะครับหรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะ ข้อมูลสิ่งของก็อย่างเช่นอ่า อย่างในภาพเนี้ยก็จะเป็นพวกที่ของที่วางอยู่บนโต๊ะพวกโซฟาพวกโต๊ะแจกันอะไรพวกนี้ นะครับ ข้อมูลที่มาจากบุคคลก็คือได้มาจาก ผู้ปกครองครูหรือเพื่อนๆพวกเราเองนะครับ สื่อต่างๆก็อย่างเช่นทีวี อ๋ออ่าทีวีอินเทอร์เน็ต นะครับ ในหนังสือพวกนี้เป็นต้นเนาะ ดังนั้นข้อมูลก็คือสิ่ง สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราที่เราสามารถพบเจอได้ นะ ใน ในแต่ละที่ที่เราไปนะครับหรือสิ่งที่เราสนใจนั่นเอง เนาะ อ่าเห็นไหมครูบอกแล้วว่าอย่าเขียนหน้าจอของคุณครูเห็นไหมลูก ใครเขียนก็ลบให้ครูด้วยโอเค นะครับ อ่าเรามาดูข้อมูลส่วนตัวนะครับข้อมูลส่วนตัวอย่างที่คุณครูบอกว่าอันนี้คือข้อมูลตนเองนะครับข้อมูลส่วนตัว เนาะคนเราเนี่ยแต่ละคนก็มีข้อมูล ส่วนตัวเนี่ยบางเรื่องอาจจะเหมือนกันบางเรื่องแตกต่างกัน นะครับซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วยหลายๆประเภทนะเช่นตัวอักษรรูปภาพตัวเลขนะครับอย่างเช่นใน ในแฟ้มที่คุณครูเอามาให้พวกเราดูเนาะ ข้อมูลส่วนตัว เช่นพวกชื่อนามสกุลนะครับชื่อเล่นเพศพวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลตัวอักษรเนาะ นะครับ อันไหนที่เป็นตัวหนังสือก็คือเป็นข้อมูลตัวอักษรนะลูก นะส่วนข้อมูลตัวเลขก็จะได้มาจากไหนบ้างก็ วันเดือนปีเกิดนะครับวันวันที่ที่เราเกิดปี ปีพศที่เกิดนะครับอายุของเรานั่นเอง หรือส่วนสูงน้ำหนักพวกนี้นะครับที่เป็นตัวเลขเนาะ ส่วนข้อมูลที่เป็นรูปภาพก็คือถ้าเราใส่ภาพเข้ามาด้วยวาดภาพหรือเอารูปภาพเข้ามาใส่นะครับอันนี้เรียกว่าข้อมูลที่เป็นรูปภาพ นะครับ อ่าข้อมูลส่วนตัวเราก็จะไอ้ที่สำคัญสำคัญเลยก็จะมี อ่าชื่อนามสกุลเพศวันเดือนปีเกิดที่อยู่ชื่อผู้ปกครองพวกนี้นะครับเนาะข้อมูลที่สามารถเอามาอ้างอิงได้ว่าเป็นตัวตนของเราจริงๆไม่มีใครมาก๊อปปี้ตัวเราได้ เนาะ อ่า แต่แต่สิ่งที่ต้องระวังครับข้อมูลส่วนตัวพวกเราเหล่านี้ ก็จะมีสิ่งที่ควรระวังอยู่เช่นกันเนาะอย่างเช่น อ่าข้อมูลส่วนตัวเราเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่ควรระวังไม่ไม่ควรไปบอกผู้อื่น นะไม่ควรบอกให้กับผู้อื่น ยกเว้นผู้ปกครองคุณครูเนาะหรือ หรือญาติเรา นะครับ เนาะอย่างเช่นข้อมูลพวกนี้ก็อย่างเช่นอ่า เลขบัตรประชาชนนะ ที่อยู่เรานะครับสถานที่เราจะไป นะ บัญชีเราอย่างเงี้ยเลขบัญชีเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรจะไปบอกผู้อื่น เบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ควรบอกกับผู้อื่นเพราะว่าอาจจะทำให้ คนร้ายหรือคนที่ไม่ดีเนี่ยนะ นำข้อมูลของเราเหล่านี้ไปใช้ในทางที่ไม่ดีหรือล่อลวงเราในทางที่ไม่ดี นะครับ เนาะ อ่าเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเราเรียนไม่เกินห้านาทีเนาะเดี๋ยวเราจะมาสรุปข้อมูลนะครับ ข้อมูลเนี่ย คืออะไรข้อมูล
ห้านาทีเลยครับ
อ่า ข้อมูลคืออะไรลูกเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันก่อนข้อมูลคืออะไรเอ่ย
เรียนเรื่องวิธีการคำนวณ
ข้อมูลคืออะไร
ข้อมูล
สิ่ง
สิ่งที่ไม่ควรบอกผู้อื่น
นะอันนั้นคือข้อมูลสำคัญ
บรรพตครับ
ความหมายของข้อมูลก่อน ข้อมูลก็คือสิ่งต่างๆ
คุณครูบรรพตครับ
ที่อยู่รอบตัวเรา
สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา
อ่าข้อมูลคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา รวมไปถึงเหตุการณ์
คุณครูบรรพตครับ
ต่างๆที่เราสนใจว่าไงลูกนิว
ส่วนประกอบสำคัญก็คือ ไม่ควรบอกข้อมูลให้กับผู้อื่น
เนาะ
โอเค
อ่า
เสียง เสียงอะไรอะครับ
นั่นน่ะสิต้องปิดไมค์ก่อนเนาะปิดไมค์กันก่อน เดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปให้พวกเราฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ที่คุณครูพูดมาเบื้องต้นเมื่อสักครู่เนาะว่าข้อมูลหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับรวมถึงเหตุการณ์หรือสิ่งที่เราสนใจนะครับ มีแหล่งที่มาอยู่ แหล่งที่มาของข้อมูลมีอยู่ก็คือจากบุคคล นะครับ สถานที่ นะสื่อต่างๆนะครับแหล่งที่มาของของข้อมูลเนี่ยมีอยู่สามอย่างเนาะบุคคลสถานที่ นะสิ่งของ นะรวมถึงสิ่งของด้วยนะครับแล้วก็สื่อต่างๆนะ ข้อมูลที่ที่สำคัญไม่ควรบอกให้กับคนอื่นนะครับอย่างเช่น เบอร์โทรศัพท์ เนาะ ที่อยู่เรา เลขบัตรประจำตัวประชาชน เนาะ สถานที่ที่เราจะไป นะครับ นะเอกอันไหนที่มันสำคัญสำคัญเราไม่ควรบอกแก่คนอื่น เนาะยกเว้นผู้ปกครอง
ที่มันสำคัญสำคัญนะ
ครูหรือญาติเรานะครับใช่ไหม อย่างที่ครูครูบอกอันไหนที่คือข้อมูลสำคัญเราครับลูกอันไหนคือข้อมูลที่สำคัญของเราคืออะไรบ้าง อันไหน
เบอร์โทรศั
เบอร์โทรศัพท์
พท์
อ่าเบอร์โทรศัพท์
รหัสโทรศัพท์
ที่อยู่อาศัย
อ่าที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย จะไปที่ไหน ไป
อ่าเลขบัตรประชาชน
ที่ใดแล้วก็ เลขบัตรประชาชน
สถานที่
เบอร์โทรศั
สถานที่ที่เราจะไป
พท์
เนาะ รวมถึงหมายเลขบัญชีเราด้วยถ้าใครเปิดบัญชี เปิดบัญชีไว้เนาะอ่า นะครับ ข้อมูลเหล่านี้เราต้องเก็บเป็นความลับให้ได้มากที่สุด อ๋อไม่ควรบอกกับคนอื่น นะเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนไม่ดีหรือคนร้ายเนี่ยจะมาล่อลวงเราอ่าพาเราไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ร้ายนะครับ
ทำมาก็ก๊อปปี้หนูอ่ะหนูก็ก็จะฟ้องตำรวจไปเลย
อ่าเราจะไม่ได้ฟ้องก่อนนะสิลูก ถ้าถ้าคนร้ายเขารู้จักข้อมูลที่สำคัญเหล่านี้แล้วกลัวว่าเราจะไม่ได้ไปฟ้องตำรวจก่อนนะสิมันจะเดือดร้อนผู้ปกครองเราเนาะ
ใช่
อ่า โอเคเนาะสำหรับเรื่องของข้อมูลในวันนี้นะครับ
กางเกงผมไม่เป็นอะไรนี่
อ่า จำได้กันไหมเอ่ยอย่าลืมเนาะอย่าลืมนะ อ่ามีอะไรจะมีอะไรสงสัยไหมลูกสำหรับในเรื่องของข้อมูลมีอะไรสงสัยไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มี ค่ะ ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีเนาะก็
ไม่มีครับ
หลังจาก
ไม่มีค่ะ
อ่าหลังจากเรียนเสร็จจากคุณครู
ครึ่งชั่วโมง
อย่าลืมอย่าลืมเข้าไปเช็คชื่อให้ครูด้วยนะลูกอย่าลืมเข้าไปเช็คชื่อด้วยนะ อ่าโอเค
บ๊ายบายค่ะ
สำหรับวันนี้อ่าคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับเรื่องของข้อมูลหรือ Data นะครับ
สวัสดีค่ะคุณครูบรรพ
อ่าเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊าย
สวัสดีครับคุณครู
ต
บาย
บรรพต
See you again next
ค่ะ คุณครูบรรพ
time
ต
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูบรรพต
ครับ
สวัสดีค่ะคุณครูบรรพ
สวัสดีค่ะคุณครูบรรพ ต
ต
บ๊ายบาย
ใช่
บายค่ะ